I was busy thinking.
เพื่อนๆครับผมอยู่ที่เมืองทองนะครับ งาน Motor Expo นะครับ สะดุดตากับเจ้าตัวนี้นะครับ AION ES นะครับ
โอ้แท็กซี่
ตัวนี้เป็นตัวที่เขาขายให้เราซื้อมาทำธุรกิจนะครับ ก็คือทำแท็กซี่นั่นแหละครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน กว่านะครับ ดูกระจังหน้าเพื่อนๆว่าไง สวยไหมนะครับ ผมว่าสวยนะ สวยเลยอ่ะผมชอบนะครับ ตัวแท็กซี่อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับเฉพาะ
แท็กซี่ที่แบบสวยมาก
สองพัน คันแรกนะครับ มันต้องมีอุปกรณ์ทำแท็กซี่นะครับ ก็คือจะรวมแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับ
ดูยางกันหน่อย
แล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยก็ซื้อได้นะครับราคาอยู่ที่แปดแสนห้าหมื่น
ยาง
นะครับ
อะไรวะเนี่ย
สวยนะ นี่ดูล้อนะครับ ล้อเป็น
ห้า ห้าห้า
สองหนึ่งห้าห้าห้า
สิบเจ็ด
อาร์สิบเจ็ด นะครับ
หรือตลาด
ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ
โอ้ไฟไม่อย่างสวย
ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ สี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็แรงอยู่นะ แต่ผมชอบไฟท้ายนะครับ เป็นเส้น สวยดีนะครับ เพื่อนๆว่าไง ว่าสวยไหมนะครับ มีเวอร์ชั่นปกตินะครับ สำหรับบุคคลทั่วไป แล้วก็เวอร์ชันแท็กซี่นะครับ ผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งมาพร้อมระบบ
สวยมากเลยครับ
smart taxi ทั้งมิเตอร์ ระบบ จีพีเอส
ผมเลยอยากขับแท็กซี่ขึ้นมาทันที
ป้ายไฟแท็กซี่ พร้อมประกันชั้น สาม แล้วก็ขยายการรับประกันแบตเตอรี่จาก
อ๋อ
แปด ปี สองแสนโล
จุกเลยใช่ไหมพี่
เป็น เก้า ปี เก้าแสน กิโล ฮะ จริงไหมเนี่ย โอ้โห โคตรโหดนะครับ วิ่งกันลืมไปเลยอะ ประกันโคตรโหดนะครับ แล้วเขาบอกว่าเข้าไปที่ Fit Auto ได้เลยนะครับ
ดูอีกทีด้านใน
ถ้าจะซ่อมนะ เออ ดีนะครับ มาดูด้านในกัน ก็ ผมว่าไซส์มันจะประมาณ Altis นั่นแหละครับ ไซส์ก็น่าจะไล่ๆกันนะครับ เนี่ย นี่ก็เป็น manual นะครับ เบาะ manual ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมาก ก็ตามราคานะครับ แต่ผมว่ามันก็ครบแหละ ไฟฟ้านะครับ ขับชิลๆทำธุรกิจนะครับ work หรือว่าจะซื้อไปแบบ
ด้านบน เหลือเหลือ
ขับแบบไม่ต้องเป็นแท็กซี่ก็ได้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ย น่าจะประมาณกำกว่าๆนะครับ หัวนี่เหลือ
สบาย
สบายๆครับ นั่งสบายอยู่นะทุกคน ข้างในมันมันกว้างดีนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ นี่ผมถ่ายจากด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เบาะก็โอเคนะครับแอร์มีแอร์หลังด้วย
แอร์หลังด้วย
แล้วก็ ยูเอสบี
นี้เป็นยู
นะครับ
เอส บี สองช่อง
ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวจะพูดผิดไปก็
อ๋อ แต่มันไม่มี ไม่มีไม่มีกระเป๋า <laughs> มันไม่มีใส่เอกสารใช่ไหม
กลัวโดนด่านะครับ อันนี้ก็ไม่มีตัวแบบ ใส่เอกสารนะครับ
เออ มันต้องไม่ถูกเลย
สองฝั่งไม่มีนะครับเสียดายเสียดาย
เขาไม่ใส่ที่เอกสารให้เรานะครับ
นี่ครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ วัสดุก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ
มันก็เป็นแบบว่าใช้งานปกตินะครับ
ตามราคานะเพื่อนๆ แต่ว่า
ด้านหลัง
ข้างในแม่งโคตรกว้างเลยอ่ะ ผมนั่งโคตรสบายเลยอ่ะนะครับ
นะครับ แต่ราคามันดีราคา
ตัวพื้นมันก็จะแบบเรียบๆดีอ่ะ
แปดแสนใช่ไหมแสนแปดแสนห้าใช่ไหม
ไม่ได้มีแบบ เป็นอุโมงค์เหมือนรถน้ำมันอ่ะ ที่มันเป็นโค้งๆอ่ะ เออ มันแบบกว้างดีอ่ะนะครับ
ข้างหลังก็
สวยงามทุกคน เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับ อันนี้
ข้างบนก็
พี่เซลเขาคุยกับผมอยู่นะครับ
อยู่
เกือบสองกรัมอะ กรัมกว่าๆนะครับ ข้างหลังก็นั่งสบายนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ เพื่อนๆมาดูได้ที่เมืองทองนะครับ รายละเอียดสเปคก็หาดูได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมไม่ได้พูดเยอะนะ เดี๋ยวข้อมูลผิดกลัวโดนด่านะครับ
ที่พักแขนไม่ม
ไม่มีที่พักแขนมันดึงไม่ได้นะตรงเนี้ย
ี
เสียดาย
แต่ข้างหลังนั่งสบายนะครับข้างหลังนั่งสบายมาดูข้างหน้ากันหน่อย
นะครับก็เรียบไปเลย
ข้างหน้า
อันนี้ก็ระบบเกียร์เขานะครับ คอนโซลเขาตรงนี้เปิดได้ ใส่เอกสารก็ลึก
สาร
พอสมควรนะ แต่ไม่ได้ลึกมาก แต่ก็โอเคอะ ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับ มีจอนะครับ
ก็
ถ้าเป็นแท็กซี่เขาก็จะมีมิเตอร์
ไป แผงควบคุม
มีกล้อง มีอะไรให้นะครับ เนี่ย อันนี้แผงควบคุม
ก็ไปดู
นี่ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ พวกโหมดนะครับ
ที่ พวงมาลัย
ต่างๆนะครับ
เป็นแบบนี้
ตรงนี้ก็มีเป็นพวงมาลัยแล้วก็มี
ครับแผงหน้าปัด
กดคำสั่งได้นะครับ เขาเรียกอะไรอะ
ด้านข้าง
ที่มันสั่งการด้วยตรงพวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม
จะเป็นปกติ
นู่นนี่นั่นนะครับ การใช้สีก็เรียบๆนะ ดำๆ เทาๆ นิดๆนะครับ ตรงนี้เป็น ยู เอส บี ด้วยนะครับ
จอ
จอนะฮะ ไม่ใหญ่มากนะครับ
คอนโซลหน้านะ
อ่าแผงควบคุมเขาเรียกอะไรอะคอนที่เอาไว้ควบคุมตรงนี้คำสั่งอะ
ก็มีแบบ
นี่ครับ
มาให้
ได้ชอบนะครับ ราคา แปดแสนห้าหมื่น ครับ สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ อันนี้ที่ใส่เอกสารนะครับ
อืม
ดูแบบด้านนอกอ่ะ ผมว่ามันสวยอยู่นะ มีใส่ ยู เอส บี ด้วยครับที่เสียบ
ปุ่ม push start
นะครับ พุชสตาร์ท
กระจก
กระจกไม่มีนะครับ
ไม่มีกระจก
หักคะแนน <laughs> ไม่มีกระจก ไม่มีกระจกแต่งหน้าไม่ได้ว่ะทุกคน
กล้อง
สามารถมาดูตัวจริงได้นะครับ ดูได้ที่ อี วี มี แล้วก็ถ้าเป็นตัวปกติก็จะอยู่ที่บูธของ AION นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายตัวธรรมดามาให้ดูด้วยนะครับ นิดนึง
แมนนวลนะ
ตรงนี้ก็แมนนวลครับ นี่ครับตัวปกติเลยบุคคลธรรมดาครับแปดแสนห้าหมื่น
มาดูไว้แหละครับก็ ดูหลายๆรุ่นไว้เพราะว่า
ES นะครับ เนี่ยพอเป็นสีขาวมันสวยว่ะทุกคน
อยากได้รุ่นที่แม่งถูกสุด
ซื้อขับเองก็ได้นะ ไม่ต้องขับแท็กซี่ก็ได้นะครับ วิ่งได้ตั้ง สี่ร้อย กว่านะครับ
ใช่ไหมฮะ
นี่ดูดิ พอเป็นสีแบบนี้สวยนะ เออ สี่ร้อยสี่สิบสอง ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ
เออใช่เลย
แปดแสนห้าหมื่น เป็นไง สวยไหม สวยเนาะ ดูดิ เอาเรื่องอยู่นะ ทุกคน ชอบชอบชอบ
อันนี้ไอตัวแท็กซี่ไง
มาดูได้ครับที่ Motor Expo เมืองทองนะครับหลายวันนะครับ
ตัวแท็กซี่ ที่เราไปดูเมื่อกี้
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆ สวยเนาะคอมเมนต์หน่อย
ก็ว่ามันคุ้นๆอยู่หน้าตาเราไปนั่ง
ชอบไหม เดี๋ยวฝากโฆษณานิดนึงครับ
เอออันนี้เป็นสีปกติ
เพื่อนๆจ๋าผมฝากอ่า YouTube ด้วยนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามนะครับ สมัครสมาชิก สนับสนุนรายเดือนกันได้นะครับ ช่วงนี้กรอบเหลือเกิน แล้วก็เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูวิดีโอผมตัวไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะมีทั้งแต่งรูปทั้งนู่นนี่นั่น ลงเลอะเทอะเลื่อยเปื่อยไปหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะอ่ะขอสมมติขอสินเชื่อนะครับ รถยนต์แล้วกันอ่ะผมเปิดให้ดูสักหนึ่งอันนะครับ ก็กดเข้ามานะครับปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นรู้ใจประกันภัยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูนะครับ แอดโฆษณาที่ผมแปะลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับ เพื่อนๆสามารถ สั่งซื้อนะครับ ประกันรถยนต์ออนไลน์ หรือว่าขอสินเชื่อรถยนต์ออนไลน์ได้ ขอสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ได้เลยนะครับ มีหลากหลายแบรนด์นะครับ แล้วก็ซื้อของเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada สินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่า ประกันนะครับ อสังหาก็มีรีไฟแนนซ์บ้านหรือว่าขอสินเชื่อบ้านนะครับ มีหมดเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์กีฬานะครับ ไอ ที นะครับ มีหมดเลยซื้อหนังสือหรือว่าแบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาสินค้าอยู่นะครับ ก็แค่กดเข้ามาที่ลิงก์ผมอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับ เป็นรู้ใจนะครับ กดรู้ใจนะครับปุ๊บเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้ารู้ใจนะครับ เพื่อนๆที่หาประกันรถยนต์อยู่ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมี ประกันรถยนต์มากมายนะครับ รถไฟฟ้ามีนะครับ มีหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ย บี วาย ดี มี นะครับ เอ็ม จี มี neta มี Tesla มีนะครับ สามารถกดเข้ามาแล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นว่า ประกันเนี่ยเท่าไหร่นะครับ หรือว่าขอสินเชื่อรถยนต์นะครับ สมัครบัตรเครดิตอ่าช่วงนี้บัตรเครดิต First Choice อ่ะกดเข้ามาถ้าอยากแบบ สมัครบัตรเครดิตนะครับ ช่วงนี้เขาแถมของเยอะนะครับ นี่ สมัครช่วงนี้ก็จะมีพวกหูฟังกระเป๋าเดินทางแถมด้วย ก็แค่ลงข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งเรื่องนะครับไปที่เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่รับเรื่อง พอเห็นเบอร์โทรที่เราทิ้งไว้ เขาก็จะติดต่อกลับมานะครับ ทีนี้ก็พูดคุยกันว่า ต้องสมัครยังไงทำยังไงมีขั้นตอนยังไง แล้วก็เดี๋ยวเขาจะบอกว่ามียอดเท่าไหร่นะครับ ในการใช้บัตรแล้วก็จะได้สินค้าได้ของได้กระเป๋านะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้ครับ ชอบตัวไหนก็กดได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการ support กันเบาๆนะจ๊ะ โอเค สวัสดี บ๊ายบายครับผม